สวัสดีครับพี่ตุ๊
เราเสื้อฮู้ดชุดดำทำธุรกิจสี
ขาวบนโลกออนไลน์
แชร์กระจุยไลฟ์กระจายส่องแสงสว่างนำทางผู้คน
จ้ะ
กฎ
สวัสดีครับพี่วิเชียร
ที่ เราก็คงต้องฉีกให้มันขาดไป สอนฟรีให้ด้วยใจ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนคุณเป็น
สวัสดีครับ
คนใหม่อยู่ในร่างเดิม เริ่มจะชูนทวีคูณไป เป็นพันล้านแม่มดออนไลน์
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคน
แม่มดออนไลน์
ใคร สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วใน channel ของพี่พนัสครับ อยู่ซอยพัฒนาการ ยี่สิบ เขตสวนหลวงอ่ะ เขตสวนหลวงพี่พนัสเป็นคนสุรินทร์อ่ะเป็นคนต่างจังหวัดครับ แล้วคนที่เรียนจบมาไม่มีงานทำเนี่ยครับเออเรามา ใส่ออนไลน์เลยฮะลงทุนไม่เยอะครับ เราลงทุนความรู้ของเราและให้เรามีวินัยแค่นั้นเองเราจะได้สำเร็จอย่างพี่พนัสเองเนี่ยทำธุรกิจมาในออฟไลน์เนี่ยตั้งแต่อายุ สิบหก ปีนะเออความสบายมันก็จะสบายไปอีกระดับหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าให้มันสบายที่สุดมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุดโดยที่เราไม่ต้องทำงาน เราไม่ต้องทำงานหนักเลย แต่เราสามารถที่จะมีเงินเข้ามาในในบัญชีของเราก็คือออนไลน์ตอนนี้ครับ แต่ทีนี้เราอยากจะให้น้องๆทุกคนนะที่อยู่ในที่จบมาใหม่หรือว่าคนที่ สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยครับกลับมาทำออนไลน์กันเถอะครับ